ข้าวสวยทำไมแกถึงมีน้ำกินล่ะ
ฉันก็ใช้ให้ยายเกดไปซื้อน้ำมาให้นะสิ
เกดทำไมแกไม่ซื้อมาให้ฉันบ้าง
ก็เราเห็นแคทหลับอยู่อะเลยไม่อยากปลุก
ฉันไม่ยอมนะแกต้องออกไปซื้อให้ฉันเดี๋ยวนี้
นี่ฉันไม่ได้บอกพวกแกหรอว่าฉันไม่ได้ทำรายงานให้พวกแกแล้วอะ
นี่แกเป็นบ้าไปแล้วหรือไง แล้วฉันจะเอางานไหนไปส่งอาจารย์
ก็นั่นมันเป็นปัญหาของพวกแกไม่ใช่ปัญหาของฉันนี่
รายงานอะไร ทำไมมันยากจังวะ
เออ นั่นดิ ฉันก็ทำไม่ได้เหมือนกันว่ะ
นี่เกด แกช่วยทำงานในส่วนของฉันให้หน่อยสิ
เฮ้ย ไม่ได้ดิ นี่แกจะทำให้แค่แคทคนเดียวเหรอ แกทำให้ฉันด้วยดิ
แต่ว่าของฉันยังทำไม่เสร็จเลยนะแล้วมันก็เยอะมากด้วยอะ จะให้ฉันมาทำอีกตั้งสองเล่มฉันทำไม่ไหวหรอกนะ
งั้นแกก็ทำของแกให้เสร็จ แล้วก็มาให้ฉันสิ
อ๋อ ฉันรู้ละ นี่แกจะเก็บงานที่เสร็จแล้วไว้ส่งคนเดียวใช่ปะยายเกด หึ
เปล่านะ
เปล่าอะไร ก็แกไม่ยอมทำให้ฉันนี่
ฉันรู้ละ ที่แกไม่ยอมทำให้พวกฉันเนี่ย เพราะว่าแกไม่ได้เห็นพวกฉันเป็นเพื่อนใช่ปะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่เดี๋ยวฉันทำให้พวกแกก็ได้แต่ฉันขอทำของฉันให้เสร็จก่อนได้ไหม
ได้จ้ะ แต่รีบทำด้วยนะ เดี๋ยวของพวกฉันจะเสร็จไม่ทัน
อืม ก็ได้
นี่น่ารักจัง <coughs> เกด ฉันคอแห้งอ่ะ แกไปซื้อน้ำให้ฉันหน่อยดิ
ข้าวสวยไปซื้อเองก่อนได้ไหมเกียรติกำลังเร่งทำงานให้อยู่
ก็นี่ไง ถือเป็นการพักสายตา แกจ้องจอคอมเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวตาก็บอดไม่รู้ตัวหรอก
จ้าจ้าเดี๋ยวเกดไปซื้อมาให้นะ นี่น้ำจ้าข้าวสวย
ขอบใจจ้ะ
ข้าวสวยทำไมแกถึงมีน้ำกินล่ะ
ฉันก็ใช้ให้ยายเกดไปซื้อน้ำมาให้นะสิ
เกดทำไมแกไม่ซื้อมาให้ฉันบ้าง
ก็เราเห็นแคทหลับอยู่อะเลยไม่อยากปลุก
ฉันไม่ยอมนะแกต้องออกไปซื้อให้ฉันเดี๋ยวนี้
เธอกินน้ำเปล่ากับข้าวสวยไปก่อนได้ไหม งานฉันยังไม่เสร็จเลยอะ
ไม่เอา ฉันจะกินน้ำอัดลมแกออกไปซื้อให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวฉันไปซื้อมาให้นะ
ถึงห้องสักที ร้อนก็ร้อน นั่งทำงานจะปวดตัวหมดแล้วเนี่ย
ฉันก็ปวดหลังว่ะแก
นี่ยเกดวันนี้แกยังไม่ได้กวาดห้องใช่ปะ ขี้ฝุ่นมันติดเท้าฉันเยอะขนาดเนี้ย
แต่ว่าเมื่อเช้าฉันเพิ่งกวาดไปเองนะ
กวาดแล้ว นี่แกใช้มือหรือใช้อะไรกวาดกันแน่ ฝุ่นเยอะขนาดเนี้ย แกก็รู้นี่ว่าฉันแพ้ฝุ่นน่ะ คันตัวไปหมดแล้วเนี่ย รีบไปเอาไม้กวาดมากวาดเดี๋ยวนี้เลยนะ
จ้าจ้าขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวฉันรีบไปกวาดให้
แล้วก็อย่าลืมไปซักผ้าด้วยนะ มันเยอะแล้ว
อืม ฉันว่าเราควรแยกของใครของมันซักดีไหมอะ
แกจะแยกให้เปลืองแรงไปทำไม ยังไงก็ต้องซักของทุกคนอยู่ดี แกก็ไปซักของกันนั่นแหละ
แต่ว่า
เกดจะเล่นตัวอะไรนักหนาให้ยายเกดรู้จักช่วยกันทำงานบ้านบ้าง เราอยู่ด้วยกันนะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวฉันไปทำให้นะ
ก็แค่นั้นแหละ นี่ไงข้าว พวกนั้นชวนออกว่ะ
เดี๋ยวก่อน เวลานี้เนี่ยนะ
ใช่ แกจะไปปะ
แล้วจะแกดิ ถ้าแกไป ฉันก็ไป
อืม นี่พวกแกจะไปไหนกันเหรอ
ก็จะออกไปเที่ยวนะสิ ถามได้ แต่เด็กเนิร์ดแบบแกเนี่ย อยู่บ้านกวาดห้องทำความสะอาด แล้วก็อ่านหนังสือไปเนี่ยแหละ ดีแล้ว
ทำให้มันเสร็จก่อนพวกฉันกลับมาด้วยล่ะ เห็นแล้วมันลกหูลกตา ไปกันเถอะข้าวสวย
อืม
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่ยอมคนอีกแล้ว
โอ้ยฉันจะอ้วกว่ะแก นี่ไงเกดแกยังไม่กวาดพื้นอีกเหรอ ทำไมฝุ่นมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
อืม พอดีเมื่อคืนฉันทำรายงานอะ
นั่นมันตะกร้าผ้าอะไร ฉันบอกให้แกไปซักไม่ใช่เหรอ ทำไมมันยังกองเป็นภูเขาอย่างนั้นล่ะ
เสื้อผ้าฉันอะฉันเอาไปซักแล้ว แต่ถ้าพวกแกอยากจะซักก็ไปซักเองนะ ตอนเนี้ยฉันขอตัวไปทำรายงานก่อน
นี่นางเกดเมื่อไหร่แกจะซักผ้าพวกฉัน ไม่เห็นหรือไงว่าฉันไม่มีเสื้อผ้าจะใส่กันอยู่แล้วเนี่ย
ใช่เสื้อผ้ากองจะท่วมหัวอยู่ละ
ฉันบอกพวกแกแล้วไม่ใช่หรอ ว่าของฉันเอาไปซักแล้ว แต่ถ้าพวกแกจะใส่ก็เอาไปซักเองสิ
นี่แกเป็นบ้าอะไรของแกฮะยายเกด
ฉันไม่ได้เป็นอะไร ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวไปส่งรายงานก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน แล้วไหนรายงานของฉัน
นี่ฉันไม่ได้บอกพวกแกหรอ ว่าฉันไม่ได้ทำรายงานให้พวกแกแล้วอะ
นี่แกเป็นบ้าไปแล้วหรือไง แล้วฉันจะเอางานไหนไปส่งอาจารย์
ก็นั่นมันเป็นปัญหาของพวกแก ไม่ใช่ปัญหาของฉันนี่
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะเกดถ้าพวกฉันสองคนเรียนไม่จบในเทอมนี้ แกจะรับผิดชอบยังไง
ทำไมฉันต้องรับผิดชอบด้วยล่ะ ในเมื่อมันเป็นงานของพวกแก แต่พวกแกไม่ยอมทำ
แกทำแบบนี้ได้ยังไง พวกเราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
ฮะ นี่แกกล้าพูดคำว่าเพื่อนได้ยังไงอะ
ทำไม หรือว่าแกไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนของพวกฉันแล้ว ใช้นิดใช้หน่อยแค่เนี้ย ถึงจะต้องมาทำกันแบบนี้เลยเหรอ
พฤติกรรมพวกนั้น แกยังกล้าเรียกมันว่าเป็นการกระทำของเพื่อนอีกเหรอ ไหนจะใช้ฉันซื้อของสารพัด ใช้ฉันทำรายงาน ไหนจะทำความสะอาดห้องอีก ฉันทำทุกอย่างอยู่คนเดียว ถ้าแกยังเรียกมันว่าเพื่อน ฉันขอไม่มีเพื่อนแบบพวกแกยังดีกว่า
แล้วทีนี้เราจะทำยังไงเนี่ยไอ้แคท รายงานไม่มีส่งอาจารย์แล้วเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ ทำวันนี้ก็ไม่ทันแล้ว
ชีวิตจะดี สังคมจะดีเริ่มที่ตัวเธอ เปลี่ยนแปลงได้เสมอ หากว่าเธอรู้ตัวว่าผิด